สวัสดีครับ เข้าสู่รายการ เอส เอส นะครับ เอส เอส นี่ย่อมาจากอะไรครับ คุณสโมเกอร์
Super Smoker ครับ
อ๋อเหรอครับ อ่า ผมก็คุณ ผมชื่อวลิทรนะครับ ส่วนคนนั้นก็คุณสโมเกอร์ วันนี้เราจะมาพาชมเซิร์ฟที่ยังสร้างยังไม่เสร็จกันนะครับ
แต่ว่าก็ได้ไปส่วนหนึ่งครับ
อ่า เราจะไปชมกันเลย ไปสิ นำทางไปที่คุณ คุณสโมเกอร์
นะครับ นี่คือบ้านของผมกับวลิธรนี่เอาเป็นประตูด้วย
จัดให้
อันนี้เป็นบ้านของผม นี่ครับ ชั้นบนครับ
รู้สึกว่าไอ้บ้านหลังนี้นะครับ มันจะก๊อปผมมาหมดเลย
นี่อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณวลิธรฝั่งหนึ่ง
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่ก็เป็นห้องใต้หลังคาที่เชื่อมกันนะครับ ไป ไปที่อื่น ไปที่อื่นต่อเลยครับ คุณสโมเกอร์ นี่ก็ข้างล่าง ถ้ามีอะไรจะมาถามให้เราแคสอะไรก็บอกมาได้ ปิดประตูเลยสิ
ทางนี้กันไปทางนี้กันนี่ครับแล้วก็เดินมานี่ครับ นี่เป็นบ้านของคุณมันนี่ครับมันนี่
เป็นบ้านที่เหมือนคุกมากครับ ดูจากหน้าต่าง และสภาพของบ้านของเขา
ครับ
เราจะขึ้นไปดูชั้นบนของบ้านเขากันครับ
ดู อย่างกับมีคุกครับ
โอ้
ชั้นของเขามีคุก
มันนี่มันคุกชัดๆนะครับ
นี่ก็เป็น
ที่ชมวิววิว
วิวครับวิว
อ่า เราอย่าเพิ่ง คุณเซฟเว้ย คุณสโมเกอร์ ชื่อเล่นชื่อเซฟครับ นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย มาสร้างหาอะไรไว้ ช่างมันนะครับ ป้าคุณสโมเกอร์
แล้วก็ไปนี้ครับ
เดินตามทาง เดี๋ยวเซิร์ฟนี้เราจะเปิดให้เมื่อพร้อมแล้วนะครับ อันนี้ก็อะไร S
เดี๋ยวต้องแนะนำบัญชีด้วยนี่ครับนี่คือ เอส เจ Shop ครับ
เออ เข้าไปเลย ก็ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวค่อยวาง
ยังไม่มีแล้วเดี๋ยวค่อยวาง
เดี๋ยวค่อยลงปลั๊กอินนะครับ
นี่นี่นี่คือประตูเลื่อนพิเศษครับ
มันไม่พิเศษอะไรหรอกคุณ go go เออ เฮ้ย ไปวิลเลจก่อน
นะครับขอพาไปนี้กัน
หนึ่งวางบล็อกก่อน
นี่ครับคือสถานีตำรวจ
เออใครทำ
ครับ ถ้าสมมติถ้ามีคนทำผิดครับแจ้งความ
นี่เรา
จับแล้วก็
ขังไว้อย่างดีเลยนะครับ
เข้าไปในเรือนจำ
อันนั้นตำรวจนี่คือมาตรฐานนะครับ พันทำผิดกฎแค่อย่างเดียว แต่ถ้าเข้าเรือน
เข้าเลย
แต่ถ้าผิดกฎหลายอย่างก็ นี่เลยครับ แน่นหนาสุดๆ นี่ ดูจากสภาพของ
ครับถ้าผมโดนครับอ้อนี่เดี๋ยวตกไปตกลาวา
เราก็จะมาเข้ากันครับ นี่ก็ นี่ก็จับ เอ็น พี ซี เข้ามาอยู่นะครับ เมื่อทำผิดกฎข้อหาหน้าแปลกประหลาด
นี่ครับ ถ้า
ไป Hospital
ถ้าสมมติมีคนบาดเจ็บครับมาตรงนี้เลยครับ แต่จะอยู่ไกลหน่อย ต้องวิ่งครับ
หรือเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำทางรถไฟให้
นี่เป็นห้องครับ ห้องห้องห้อง
ห้องส่วนตัวครับ
มีอยู่สี่ห้อง อันนี้เป็นที่จะรับยา
อันนี้ห้ามเปิดนะครับ
นี่ก็เป็น อันนี้เป็นพวกคนที่พวกพยาบาลครับ
อันนี้ เอ็น พี ซี เยอะแยะ ป้าย
ครับ
นั่นก็คืออะไรครับคุณเซฟป้ายอะไรอยู่บนนั้น
แล้วเราไป
อย่าเพิ่งครับคุณเซฟป้ายอะไรครับ
วิลเลจ
ทางขวาของเรา S
อ๋อ นี่เป็นป้าย Facebook ครับ ติดต่อเราได้ Facebook กับทาง Skype
โอเค อ้าวเราไปไหนครับ <coughs> ไม่ค่อยดี
นี่เป็นอะไรเอ่ย
เป็นบ้านวิลเลจ
เป็นบ้านของคุณ
คนที่จะเข้ามาเล่นนะครับ เราก็
มันนี่ครับ
มันนี่เหรอ
ก็เป็นไอ้นุ่นก็อะไรไม่รู้ครับ มีคนมาสร้างไว้
เนี่ย
กับครับ
ไม่ รอดู
เราจะพาไปชมหมู่บ้าน
บ้านอะไรระเบิดทิ้งหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ไหนครับ
ครับ เรากำลังไปครับ ไกลหน่อย เพราะเราเดินไปทางนู้นก่อน เอ็มนั่นนั่นคือบ้านพักตากอากาศครับ หรือว่าเป็นบ้านของคุณนิกซ่า ใช่ไหมครับ คุณวลิธร
ถั่วต้วม
วลิธรครับ
ถั่วต้วมนะครับ ไอหลังนู้นก็คุณนิกสร้างนะครับ แต่ไม่รู้จะสร้างเพื่ออะไร
เนี่ยบ้านพักตากอากาศรวมส่วนรวมส่วนรวมพูดง่ายๆครับ
ของ
ส่วนรวม
โอ พี นะครับ
นี่นี่บันไดครับข้ามขึ้นไปครับ
อ๋อ เป็นชั้นสอง
อีกก็มีทีวีมีอะไรครับ
อ๋อ นี่ก็ชั้นสองครับ ไอ พี มีวิวให้ดูนะครับ
นอน
สวยนะครับ นอนดูวิว
ครับออกครับ ไปกลับไปที่ป้าย
แต่เก้าอี้
กลับไปที่ป้าย
เขาจะไปแล้วครับ โอ้โห นี่เขาเลย โอ้ช่างเดินไวแล้วชนี้ ก็ไม่ทันแน่เลย เอ็มร้อยห้าสิบ กินแล้วเพิ่มพลัง วิ่ง go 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 โอ้ฟิง อ๋อส่วนเซิร์ฟนี่ครับ ถ้าเราสร้างเสร็จมาเลยเราก็จะมาชมกันอีกครั้งนะครับงั้น
พบกับเราได้อีกในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ